Action
สวัสดีครับมาต่อกัน part 4 นะครับ
โป้ง
ใช่เหรอ
ลุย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 
part 4แล้วนะครับ
3หรือ 4 3 หรือ4
part 4นี่แหละ 3 4 4 4 4
4นะ
สี่
กูได้ยินเสียง Smoker ระวังโดนมันโมกก็ล่ะ
ช่างแม่งครับ
Smoker เหรอ ไม่ขนามือข้าหรอก
แน่เหรอแน่ใจเหรอ
รอดูผมรอดูช็อตกระเทียมโดนลากอยู่ครับ
แล้วไอตัวข้างล่างมันไปไหนครับ
โอเคครับปะ ไปเถอะ
ไปกันเถอะ
ผมมาเป็นกอร์ดอนฟรีแมน
อู้ใครโดนใครโดน กูได้ยินเสียงมันพ่นแล้วแต่ใคร
Smoker เหรอไม่ขนามือกูหรอกเฮ้ยหันหน้ามาดิหันหน้ามา
<laughs> นี่แน่ นี่แน่
เทพกว่า Hunter
กูเห็น Hunter
ปืนลั่นครับปืนลั่นปืนลั่น
Hunter ไม่ขนามือกูหรอก
แน่เหรอโดนกดแล้วกูจะไม่ช่วยแล้วกัน
มา
นั่นไงกระโดดไปแล้ว
นั่นแหละครับ <laughs> ไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่คนามือ
คณามือหรอก
ไม่คลนามือกูเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ากำลังโดดใส่ แต่กูได้ยินเสียง smoke เอ้ย bomb Boomer
Boomer ไม่ขนามือกูหรอก
<laughs> ไอ้นี่ก็ไม่คานามือสักอย่าง
คณามือหมายถึงว่าไม่ไหวหมดนะ
ไม่ไหวหรือเปล่า ไม่เอาไม่เอานี่
ว่ามือกูไม่ไหวแล้วครับมาช่วยกูที
ซอมบี้ธรรมดาเราไม่ขนามือกูหรอก
กูกดคีย์บอร์ดยิก
แต่เลือดกูเหลืองแล้วไม่ขนามือกูหรอกโอ้โห Boomer ไม่ขนามือกูหรอก
ไม่คลนามือนี่ไง Boomer
โอ้โหนี่มัน Windows 98นี่ว่า
เหลืองกันเชียร์สัตว์ โอ้โห
แล้ว
โอ้โห
ใครขี่กูจ็อกกี้เหรอแม่งไม่ขนามือกูหรอก
โอ้โห
อามือแม่งสักอย่าง
ไม่คานามือสักอย่าง
ทางสะดวกแล้วครับ
ป่ะทางสะดวก
อุ้ยนี่มันแชมป์ว่าวนี่มันเนี่ย
นี่กระปุกยาพิวเซีย แดก
โหอยากได้พิวมากเลยที่แม่งยังไม่ได้แดกพิวเลย
โอ้ pipe bomb เก็บ
ตายหาแน่นอน
มีหลายอันด้วย เนี่ย pipe bomb เนี่ย
เราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับ
เฮ้ยแล้วมึงไปคนเดียวไม่กลัวเขาเลยครับ
ได้ยินอย่างที่เราได้ยินไหมครับ
ไหนครับ
ไม่หรอกครับไม่มีอะไรขนามือผมหรอกครับ
เสียงอะไรครับ
เสียงลูกปืนกูนี่แหละไม่มีอะไรขนามือกูหรอก
ผมมีเสียงวิทย์ครับ ผมมีเสียงวิทย์ครับ
ไหนครับ
วิทย์เดี๋ยวไม่ขนามือกูหรอก
ได้ยินแล้ว พ่อมึง
เฮ้ยกูได้ปืนคู่แล้วเว้ยเออยังไม่ใช่
ใครสตาร์ทมันวะ นั่นไงกูเห็นคนสตาร์ทแล้ว
ไอคนที่สดที่สุดนะครับ
ปอง ปอง ปอง
มื
ปอง
อปืนกูแค่ลั่น
เอากระทะตีครับ
กูบอกว่าวิทย์ไม่ขนามือกูหรอก
ขนามือเฮ้ย
Charger
Charger ไม่ขนามือกูหรอก
Charger
โอ้โหแม่งชีวิตกูครับ
ชีวิตเป็นรันทด
แม่งสวยซ้ำคำซ้อนอ่ะ
โอ้โหแต่กูเป็น The Hulk แล้วกูเป็น The Hulk แล้ว
โอ้ยโอ้ยเมาส์
นิดมึงเป็นคนที่บัดซบที่สุดมากครับโจเซฟ
กูเป็น The Hulk แล้วช่วยกูด้วย เขียวเลยแต่จอกู
อย่าทำให้ผมโมโห
อ๋อหายแล้วหายเป็นฮักแล้ว อารมณ์เย็นแล้ว
ลมเย็นมากเลยนะครับ
โอเคอารมณ์เย็นแล้ว
I have a boomer
ไอ้เอามือ
Boomer ไม่ขนามือผมหรอกครับ
กูเห็นเขียวเหลืองกันไปหมดแล้วนะ เขียวเหลืองแดง
ยังเขียวอยู่นะครับ
มีโจเซฟเท่านั้นที่ละนี่ครับที่เขียว ให้เดือดลากขามานะ
เดี๋ยวละ มันเขียวแน่เหรอ
เรียกให้ถูกครับเรียกลากสังขารครับ
โอ้ยอีนี่ยืนโพสท่าสวยเหลือเกิน
จัดการเลยจัดการเลยโพสท่าสวยๆต้องจัดการ ถ้าเจอ
Charger ไม่ขนามือผมหรอกครับ
อุ้ย
นี่ครับ
พุ่งผ่านกันไป นี่แน่
อาเจอไม่ขนามือแม่งนะครับ ผมรอตอนแท้งมาครับ
แทงไม่ขนามือผมหรอกครับ
ครับมึงบู๊ไปคนเดียวนะครับ
อีกรรมครับ
กูจะวิ่ง
โอ้แวก้า limited edition
ตังครับ เปิดให้กูหน่อยเลย
แทงมาครับผมไม่อยู่แคบครับผมไปแล้วครับ
ไหนว่าแทง กูได้ยินเสียงจ็อกเกอร์ไอ้จ็อกกี้อ่ะนี่ไงจ็อกกี้
จ็อกกี้ไม่ขนามือผมหรอกครับ Spitter ด้วยครับ
ไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ไปยืนทำเหี้ยตรงนั้นวะ
ผมจะไม่อยู่ในที่แคบแล้วผมได้ยินเสียงแทง
โอ้โหกูได้เห็นแล้วกู
โอ้
แทงไม่ขนามือผมหรอกครับ
เห็นแทงแล้ว นั่นไงก็ล่วงไปแล้วครับ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ช่วยไม่ได้แล้ว
แทงไม่ขนามือผมหรอกครับแทงไม่ขนามือผมหรอกครับ
ทุกอย่า งมันเกิดขึ้นเร็วมาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากโอ้เผามันเลยสัส
แทงไม่
ยังไม่กระนามือนะครับ มันลงไปนอนแล้วครับ
โอ้มาโคนี่การ macro
ใครแม่งพูดว่าแทงไม่ขนามือโคตรกากเลย
นี่คือการ macro นี่คือการ macro ครับนี่คือการ macro นี่การ macro ครับ macro โอ้โห
มาช่วยกูก่อนก็ได้นะแทงไม่ขนามือกูหรอก
กูต้อง macro ก่อนต้อง macro ก่อนนี่เนี่ยเป็นไงล่ะมึง
โจเซฟล้มอีกรอบแน่นอน
<laughs> ล้มไปแล้วครับ
แทงไม่ขนามือกูหรอกเห็นป่ะ
เองไม่ขนามือครับมือกู
ก็มึงลงไปนอนนี่
กูยิงซับอีกทีเลยก็ได้นี่เห็นป่ะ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 
เห็
เนี่ย
นมึงโดนตับเดี๋ยวมึงลงไปนอนกิ้งเลยนะครับ
<laughs> ต๊อบเดียวแล้วลงไปเลย โอ้ยกระเพ
เดินเข้าไป
กกันใหญ่เลยครับ
ไม่
กู
โอ้
ขนามือนะครับ
ต้องการพิวครับ ไม่ก็
แต่เกมเนี้ยมันเป็นเรื่องของขาครับไม่เกี่ยวกับมือครับ
ไวไอค่าสักอัน
ใช่ครับ
แทงไม่ขนาตีนกูหรอกขนาตีนกูหรอก
<laughs> ยิงเซเลยนี่เนี่ยรู้สึกในนี้จะมีอาวุธดีๆอยู่นะฮะ
มีเลือดไหมครับ
เฮ้ยผม
มีกองกระสุนครับอย่างน้อยก็มีกองกระสุนนี่ไง อาวุธดีๆนี่ไงล่ะอาวุธดีๆของมัน
พูดเจ็บอย่าเลื่อยเลย180 องศาเลยกระเทียม
180 องศา
360แล้วเว้ยระดับกู
มีบนล่างด้วยเหรอ
กูตายแล้วครับ
กูลงแล้ว
กูไปละ
เฮ้ยจูช่วยกูก่อน
โอ้ย no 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 no
กูกำลังช่วยมึงอยู่
โอ้โหมึงเลิกคิวแล้วยิงให้กูก่อนก็ได้
ได้ครับ เต็มแล้วก็ต้อง
กูขาวดำแล้วครับ
ประโยชน์
ได้ยินเสียง hunter ครับ
ไอ้เหี้ย
ตัว
hunter แม่งไม่ขนามือกูหรอก
นี้สินะที่ฆ่ามึงเฮ้ยมาเก็บนี่ดิมาเก็บนี่ไอ้มาเก็บที่ปั๊มหัวใจก่อน
มา
นี่ปั๊มหัวใจนี่นี่
ไหน ถ้า
กลับไปช่วย
นี่นี่
กูตายเดี๋ยวมึงปั๊มกูด้วยแล้วกัน
อี เดี๋ยวกลับไปช่วยอีโจเซฟไหมเหรอ
เนี่ยนี่ไงมันนอนอยู่เนี่ยไม่เห็นเลย <laughs> เนี่ย
โจ
นี่ผมไม่มีค่า
มันนอน
เซฟ
ใส่พวกคุณเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มึงจะเลื่อยศพมันเลยเหรอ
โทษที ปั๊มแม่งเลยครับปั๊ม
ปั๊มไงวะ
คลิกซ้ายดิ
คลิกซ้ายจริงครับ ไปคลิกขวาทำไม
โอ้ยโอ้ยปั๊มไม่ติด
ไม่ตื่น
<laughs> ปั๊มไม่ติดครับปั๊มไม่ติด
เขาไม่ตื่นอ่ะ
เอ้ยเหี้ยโดนไฟฟ้ามาหรือเป็นหมันครับ
<laughs> โอ้ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
แม่งปั๊มตรงนั้นด้วยนะครับ
เป็นหมันแน่กูครับ
เฮ้ย first aid
ไหนวะ
เฮ้ยขอกูเหอะ
มาดิ
โอ้ย
วางดิ
แดงแดงใช่ แดงไม่ใช่
แม่งกูเลือดน้ำแดง มาลุยกันต่อครับ
first aid อีกอันหนึ่งกูขอเหอะ
เอาไปเดี๋ยวกูฮิวให้เราแบ่งกันฮิว
อุ้ยอุ้ยกันซีโร่
ลุกขึ้นมาหลบหลบมาเอา first aid ดิมึงจะห้าวไปไหนวะ ขอรุนลามหน่อยนะ
ลองขึ้นที่สูงครับลองขึ้นที่สูง
อ้าวเฮ้ยแล้วมึงลวนลามตัวเองทำไม
อ้าว กูฮิวผิด กูขอโทษ
โอ้ยเฮียยิงกูทำไม
เยี่ยม
มึงนี่เริ่มจะมั่วแล้ว
กูขอโทษกูคิดว่ามึงอยู่ในระยะกู
มึงทำเหี้ยอะไร กูก็ว่าสงสัยแม่งไม่หิวอ่ะ
เอ้าเฮียดาวอีกแล้ว
กูก็บอกเอ้ยการเล็กสีโขอรุนลามกูคิดว่าแม่งฮิวแล้วนะเว้ย
แล้วแม่งก็ลวนลามตัวเองอีก
ลวนลามตัวเองโชว์ครับ
ช่วยตัวเองฮะ ถ้าเจอ first aid อย่างเงี้ยให้กับเด็กนะครับกูไม่
ไปกดเครื่องสิครับเครื่องสิครับ
กูกดแล้วกูกดแล้วครับ
อยาก
หนีแล้วครับกูหนีแล้ว มันมีเสียง
เหมือนผมได้ยินเสียงแท้งครับ
ไม่มีแทงนะครับมันเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่เอง ถ้าใจคอมันจะออกมาทีขนาดนั้นนะครับ
วิ่งบิวจาครับ
ยืน
นี่
วิ่งไปที่เป้าหมายครับลุงปิ๊ก
อยู่ตรงนั้นนะปิกนิก
พ่อมึงไงสัส
มึงจะรีบปาไปไหนครับ
ที่ตัวอะไรออกมาเลยวะครับ ว่าไปเลยเถอะครับ
เร็วๆ
พอปิกนิกเดินขึ้นเนินไปครับปิกนิกจะวิ่งกลับมา
อีหอยรอด
อยากล้างท้ายนะครับบอกตามตรง
อย่าล้างท้ายครับอย่าล้างท้าย
แต่สภาพกูไม่ไหวครับ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
กูก็ไม่อยากนำหน้าเหมือนกันนะครับ
ตกใจ โอ้นั่นไงนำหน้าจะเป็นอย่างนั้นครับ
จงจำไว้ว่าอย่าเห็นแก่ตัวครับ
มึงช่วยกูยิงหน่อยดิครับ กูลากแม่งขึ้นมาเอง
สองครับ สองตายหมด คือเกมมันเป็นแบบนี้ก็หาครับ
ชีวิตจริงไม่มีใคร
ตั้ม
ไปเร็วๆหน่อยครับ
ทำแล้วครับ
ชีวิตอิงไม่ใช่นิยายนะ
มันมาเรื่อยครับมันมาเรื่อยครับถ้าคุณไม่ไปมันจะไม่มามันจะไม่เลิก
เยี่ยมมากครับ Spitter ครับ
โอ้โห Spitter ยิงมัน
โอ้ย มึงไอหา
ไปเลยครับ
ต้องฮิว
อะไร
ทิ้งผมไปทิ้งผมไปเลยครับ
กูต้องฮิวตัวเองครับ โอเคครับ
ไม่ต้องห่วงฉัน
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
กูประชดครับ
โอ้หัวกูแล้วหัวกูแล้ว
ไอ้เหี้ยจ็อกกี้
โปรดปล่อยฉันตายลำพังตรงนี้
โอ้โหอะไรเนี่ย
ยังไม่อยากตายครับ
โอ้นี่ยำตีนชัดๆเลยครับ
กองทัพชัดๆ
วานนะครับนี่คือ advance ครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สุดตีนเลยครับ
กูเห็นคนนอนเจ็บจนตายไปแล้วครับ
คนที่บาดแผลไม่ไหวตายไปแล้วนะครับ
มันเจ็บมากเลยรู้ไหมครับ
ไม่เชื่อ
กูล้มแล้วครับมาช่วยกูขึ้นไปเทียบกูมีฮิวครับ
มันเจ็บไปถึงหัวนมเลย
กูมี
ผมก็มีครับ
first aid ครับ
โอ้ โอ้โอ้สุด
กู
ความหวัง
โอ้
GG ครับ
สุดท้ายครับล้ม
GG
ตายหายแล้ว
เสียเวลามากเลยรู้ครับ
ต้องถ่ายใหม่เลยครับพง
GG ครับ
ไอ้เหี้ยเลือดกูมากูก็แดงแล้ว
ตกมากครับ
อย่าเปิดนะครับ
เปิดแล้วครับ
เฮ้ยรอสอยข้างในอยู่ข้างบนดีกว่า
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูยังไม่ได้หยิบสไนไปเลย
สงสัยคุณใช้ปืนกลแล้ว
อะใน กูมึงยิงกูทำมึงยิงยังไงมึงโดนกูวะ
มึงก็ออกไปสิครับแล้วมึงจะมารออะไรกันครับ
มึงเดินไปตรงนี้
ลบดาว
มึงออกไปสิกูออกไม่ได้หอย โอเคกูลงมาแล้ว
ผมจะคุ้มกันพวกคุณเองคุณรีบวิ่งไปถึง safe house เลยผมจะคอยคุ้มกันอยู่ตรงนี้แหละ
จะบ้าเหรอ
โอ้ยนี่มันก็ safe house แล้วนะครับ พิกนิกแม่งโคตรห้าวอ่ะ
ไงล่ะสุดยอดไปล่ะ
เอาเหรออย่าเปรี้ยวนะอย่าเปรี้ยวให้มาก
ทางแมงนะครับ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไป
อย่าปล่อยไว้คนเดียวสิ
มึงอะปล่อยพวกมึงอะปล่อยกูไว้อยู่คนเดียวทำไมวะ
อ้าวกระเทียมมึงก็ลงมาเลยครับ
มึงก็ลงมาสิครับ
ไม่เอากูไม่โกงอ่ะ
ซอมบี้ขึ้นไปหามึงแล้วครับไม่มึงไม่ต้องลงมาก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ยขึ้นไปก่อนกูยังไม่ได้เปลี่ยนปืน
โอ้ยเดิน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 งงอยู่เดินงงอยู่
ครับ
ซอมบี้เดินงง
อ้วก มันสกปรกไหมอ้วกมันสกปรกไหม
หย่อนบันไดลงมาให้ฉัน
พร้อมแล้วครับวิ่งครับวิ่งมึงตีทำไมวะ กูว่ามันตุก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 
ว่ามันตุ๊กตุ๊กใช่ไหม
โย โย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 
อยากได้ปืนคู่มากครับตอนนี้
โอ้ลูกซองลูกซองสปาร์ต ข้าง
ไม่
ตังครับ
หลังมึง
เอาไม่เอา กูอยากได้ปืนคู่
ไป Boomer โอ้ I'm sorry ครับ I'm sorry กูจะอยู่ตรงนี้ปกป้อง มึงเอง
I'm so sorry
นี่ครับต้องอย่างนี้ครับ
พูดว่าขอโทษเหรอ
ปกป้องโอ้โหเหี้ยปกป้องไม่ไหว เยอะมาก
โปรแท็กอยู่แล้วไอ้
อุ้ยกูขอโทษ
เปรี้ยวนั่นมันไปทำไมคนเดียววะครับ
มันสด
ผมยืน หาอะไรเล่นๆอยู่นะฮะ
ว่ารีบไหนก็ดีนะเดี๋ยว
ไอ้ขี้
เรา จำฉากเด็ดตรงนี้ได้ครับ
ตัวอะไรใหญ่ๆมาคุ้นๆ
โอ้ อาสวยว่ะครับ
สปีเตอร์ครับ
แม่งตีลังกาตายหนึ่งรอบ10 คะแนน
ตีลังกา10 คะแนนเอาไปเลยครับ
ตายท่ายาก10 คะแนน เอาระลึกความหลังได้นะครับ
อย่ายิงสิครับ
กระเทียมมึงทำดิ ความหลังได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยระวังหลังไว้
กูจะไม่ทะเลทลายแล้วอ้อยเหี้ยหลังกู นี่เนี่ย
ทางสะดวกครับ
ทางสะดวกไปเลยครับ
ข้างในมีเลื่อยนะครับ
ตัวแอด
มันคนละที่ครับคนละที่
ดูตูดดูตูด
เอามาหาแล้ววะกูได้ปืน
ตูดโซอี้หน่อย
First aid First aid
กูแล้ว
ปิดแม่งเลยนี่เนี่ย โอ้
กูได้ไวอาก้าแล้ว
เฮ้ยปืน กระเทียม
ได้ที่ไปอ้าว
ปืนธรรมดาเลยมันเก็บมันไม่ใช่ปืนคู่
อุ้ยอ้วน
อุ้ยอ้วน
เฮ้ยนี่ข้างในมีนั่นข้างในมีอะไรวะ
โอ้ไม่
ที่ชุบชีวิต
มีหนา ที่ชุบชีวิตอยู่
ที่ปั๊มที่ปั๊ม
โอ้โหไฟลุกไฟเขียว
กูชุบชีวิตมึงได้ครับ แต่ถ้ากูตายใครจะชุบชีวิตมึงกูก็ไม่
นี่แน่ดักตีดักตี
กูไง เอ้า กูคิดว่าซอมบี้ไอ้สัตว์ยืนอะไรตรงนั้น
ดักตี
โอ้แม่งมึงสดมึงเข้ามาดึงในห้องเลยอะ
วะลุง
มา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 นี่แน่ โอ้หลังกู กูไม่ใช่ซอมบี้
เจอ
ผมแอะ
เอาโจเซฟไปแล้ว
โอ้ย เราได้ผู้โชคดีครับ
ผมแอะ ผมแอะมากเลยครับ
10%ของเป้าหมาย Charger จะเป็นโจเซฟครับ
Yes
ตาม
เพราะโจเซฟแม่ง
เรียกเรตติ้งครับ
popular ในหมู่เกย์
จำครับ
ทำไมมึงไม่หลบบ้างวะครับโจเซฟ
ตั้งแต่ด่านที่แล้วแล้วครับ
พูดถึงหมู่เกย์วันนี้ผมไป เปิดโรงเรียนใหม่มาครับ ว่าไปเจอเพื่อนใหม่
ทำไมครับ
มีเพื่อนใหม่อยู่คนครับหล่อมากครับจากใจผมเลยครับว่าหล่อแบบขาวก็ขาวครับ
เพื่อนแบบเป็นเกย์ แล้วไงครับโจเซฟไปตกหลุมรัก
ถ้าเป็นดาราผมว่าโคตรๆครับ
คุณเลยสารภาพรักเลยใช่ไหมครับ
เอาเฮ้ยมี
อ๋อทางนี้ครับมัน
ใครเอา
สำหรับผมทำใจผมใช่เคยมากครับ
โหมึงนี่แม่งเกย์จริงเลิกคบได้เลยเนี่ย
เลิกคบแม่งเลย
จำครับ
ว่าตรงนี้มัน ไอ้ตรงที่เรา
ตรงนี้อะไรครับ
เราเจอแท้งนั่นแหละครับ
เคยเจอกันหรือเปล่า
ตรงที่เราเคยเจอแท้งนั่นแหละครับ
แทงวิ่งหายไปแล้ว
แล้ว
แท้งไม่ขนาพือผมหรอกครับบอกไว้ก่อนครับ
แต่เรารู้สึกเราจะเจอวิทแทน
ครับ
เฮ้ย
นะพอเราได้ยินเสียงวิท
วิทย์กับแทงเลือกอะไรครับเลือกวิทย์ครับ
เลือกวิทย์ครับ
อะไรก็ได้
ตายเร็วกว่าครับ
อย่างน้อยวิทย์มันก็ไม่ตบไปทั่วครับ
ตายเร็วกว่าครับ
ขอไม่เจอเฮียอะไรก็ขอไม่เจอหาอะไรเลยได้ไหมครับ
นั่นน่ะสิครับไม่เจอ
โอ้แม่งแจ็คพอตมาก
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งอยู่ในห้องเลยด้วย วีชเอาแล้วมึงจะเปิดมันทำไม
เรียกเรตติ้งเรียกติ้ง
เล่นเรตติ้งเล่นเรตติ้งโอ้โหเรตติ้ง
โหโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้วมึงหาใคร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 
หาไม่เจอ หาไม่เจอ
วิทย์สับสนกับชีวิตครับโดนระเบิดเข้าไปมึนเลยครับ
วิทย์สับสนกับชีวิตครับ
วิสับสนฮะ
โอ้นี่ผมวางระเบิดไว้ตรงนั้นเมื่อกี้นั้นน่ะ
วิทย์ เป็นสกอยที่สับสนกับชีวิตนะครับ
โอ้กระสุนไฟกระสุนไฟ
เอามาให้กูบ้างดิ
กระสุนไฟกระสุนไฟกระสุนไฟ
เอามาเอามาเอามาวาง
วางเก็บวางแล้วเก็บ
เออเอามา
กูได้ยินเสียง hunter
ไป กูแม่งทุบกูอีก
ไปแล้วครับ
เฮ้ย first aid first aid first aid
อยากบอก
เอามาให้กูเอามาให้กูกูอยากได้กูอยากได้
แล้วใคร
ได้เสร็จใช้เลยนั่นที่ปั๊มหัวใจที่ปั๊มหัวใจ
นี่แน่ยิงแม่งให้ระเบิดเลย
เขียนเองก็ได้
ผมขอแฟบก่อนได้ไหมครับ ตรงนี้มี first aid ครับมี first
โอ้ first aid ครับ first aid
เอาคุณลุงกันไปครับกันนี่ครับ
กันเองไปเก็บไปครับ
จะเก็บ
ตายแล้วครับ
รักษาด่วนรักษาด่วน
รีบใช้เลยครับ อย่าห้าว
ไม่มีอะไรดี
กูจะลงไปกดแล้วนะลงมาเป็นเพื่อนกูหน่อยสิ
3 2 1 action
Action
Action กดงึกเขาให้
ตูมและลุงปิ๊กก็ได้จากเราไป
ไม่จากสิไม่เอาสิ ไม่เอาดิกูไม่ใช่ตัวใช้แล้วทิ้งนะ
ได้ปืนกลแล้วครับเปลี่ยนมาใช้อาวุธแล้วครับ
นี่แน่ อ้อหัวกู
โอเซฟ
หัวกู
เยี่ยม
หัวกูข้างหลัง
ทำพัง
กูจะตายแล้ว
ไปกันเถอะกระเทียม
อุ้ยมึงดูให้กูหน่อยกูโอ้ยเฮียไม่ดูกูเลย
มันไปกันแล้วครับกระเทียม
โจเซฟ
จ็อกกี้ครับ
ต่อครับผมใช้ตา
ยิงกูอีก
จ็อกกี้
หลังครับผมใช้ตาหลัง
ใช้ตาหน้าดูด้วยครับ
โจเซฟยิงกูอีก ใช้ตาหน้าดูด้วยครับอย่าใช้แต่ตาหลัง
ใช้ตาหน้าดูด้วย
เพราะกูอยู่ข้างหน้ากูอยู่ข้างหลังไอ้กูอยู่ข้างหน้ามึงด้วยหลังด้วยก็มองให้ดีครับ
หลังครับกระเทียม
เอาระเบิดไปแดก
โอ้ยเหี้ย
ร้อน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 
วิ่งครับวิ่ง ดัดเทิดดัดเทิด
รู้แล้วครับว่ามึงเจ็บ
เจ็บ
hurt hurt นะครับโคตร hurt เลย
เจ็บเนื้อเจ็บถึงไปถึงลูเคียครับ
โอ้ยอย่ายิงกูสิ
เจ็บระดับแพลตินัมเลยครับ
ไปด่วนไปด่วนไปด่วนกูไม่อยากกลับมาด่านนี้อีกแล้ว
อืม
กระสุนกูจะหมด
ข้างในมีฮิวนะครับบอกไว้ก่อนครับ
กระสุนกูจะหมดแล้ว
ผมว่ารีบไปเลยครับผมช่างแม่งเลยครับ
โอ้ยกระสุนกูจะหมดแล้วโอ้ย
โอ้หลบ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 
โอ้ยกระสุนกูจะหมดแล้วโอ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่มีใครช่วยกูเลยครับ
เจ
อะดรีนาลีน
็ บ
อะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
โจเซฟมึงห้าวไปไหนวะ
อะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
กูไม่ได้หาครับกูรีบ
อะดรีนาลีน
มักตายก่อนครับ
โอ้ยรีบช่วยเพื่อน
แป๊บนึงครับเดี๋ยวกูไป
ช่วยเพื่อนมันเร่งด่วนครับช่วยเพื่อนมันเร่งด่วนอย่ายิงกูสิมึงจะตายห่าแล้ว
กูไม่ได้ยิงมึงกูยิงซอมบี้
โอ้แม่ง Spitter มึงยังดักอีกเหรอครับ
ตายกันครับ
หูไอ้ห่า กูเขียวทั้งจอ
กูมองอะไรไม่เห็นแล้ว
กูไม่อยากยิงใครแล้ว
กูก็เขียนอยู่ข้างๆมึงนะ
กู เลือดกูเหลือหนึ่งแล้วเลือดกูเหลือหนึ่งแล้ว
กูไม่อยากยิงใครแล้ว
ไอสัตว์ปาระเบิดด่วนปาระเบิดด่วนกูจะเลือดกูเหลือหนึ่งแล้ว
ไอ้ใครกระชากกูได้ค่ะกระชากด่วนเลยครับ
ผมจะไม่ทำให้ความหวังทุกคนหวัง
เฮียแล้วแม่งมาถูกเวลาชิบหาย
เลือดกูเหลือหนึ่งแล้วปาระเบิดได้ปาเลย
กูล้มคู่แล้วครับ
มันพ่นกด
ไอ้ห่า
ปาระเบิดเลยเฮีย
เลอะโต๊ะด้วยเหรอ
ช่วยกูด้วยไอ้เฮีย
ไอ้ โจเซฟ
ไอ้โจเซฟมันหนีไปแล้ว
อีกนิดนึง
ไอ้โจเซฟแม่งหนีไปแล้ว
อีกนิดนึงอย่าฉุดกูอย่าฉุดกูอย่าฉุด
ตายห่า
โอ้ยเฮียแม่งโอ้ยไอ้สัส
<laughs>
มึงน่าจะย้อนกลับมาช่วยนะครับบัอกไว้ก่อน
ไอ้ ส ส
ถ้ากูโดนตบกูก็ร่วมกันนะครับ
ตายหาไปซะโจเซฟตายหาไปซะ
กูได้ยินเสียง Hunter กูได้ยินเสียง Hunter กูได้ยิน
ตายหาไปซะ
โอ้แม่งเลือดเพิ่มเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งได้
เสียง Hunter โดน
ตายหาไป
แม่งกูได้ยินเสียง Smoker ด้วยมึงโดนมึงโดน
ตายหาไปซะตายหาไปซะตายหาไปซะ
ไอ้สัตว์
พูดตากูเริ่มปิดแล้วกันเอ็กเรามาตายไปด้วยกันเถอะ
กระเทียมไป
เฮ้ยอย่าตาย
เป็นรอบแรกที่กูทิ้งคนนะครับ
ตายไปแล้ว
มึงอย่าตายมึงอย่าตายมึงอย่า
เฮ้ยคานไปเก็บ
ตาย
first aid ของกระเทียมมาฮิวตัวเอง
เฮ้ย กูไม่อยากถ่ายใหม่แล้วอย่าตายได้สัตว์
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเว้ยเข้าไปได้แล้วรอดแล้ว
โอเค กูตายตาหลับแล้ว
คานไปเก็บ first aid ของกระเทียม
ข้างนอกอะออกไปอะ
กูเสียดาย
ผมออกไปนี่ผมตายอะ
first aid ตัวเองมากอุตส่าห์เก็บมาแต่ไม่ได้ใช้ล้มก่อน
ข้างนอกนี่ที่ออกไปผมตายพอเดาได้เลยเนี่ย
อย่าออกมาเลยมึงอยู่ในนั้นดีแล้ว
ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่
เลือด กูเหลือ9ตอนวิ่งมาครับ ถ้าโดนตบ2ทีนี่นอนเลยแล้วครับ
กูก็ว่างั้นแหละครับ
ตายหากันหมดครับไม่ค่อยตายกันอย่างช้าๆ
ตากูจะปิดแล้ว
ก็หัวใจมันไม่เคยโดน
ผมออกไม่ได้ว่ะมันมี hunter อยู่
ไม่ต้องออกมาหรอกถ้ามึงคิดจะออกมามึงกลับมาไม่ได้อยู่ดี
กระทืบขนาดนี้ ก็หัวใจมันไม่เคย จนตอนนี้
ตายแล้วครับพิกนิกครับ
ตายเพราะ
กัดลิ้นตัวเอง
ตากูจะปิด
เพียง
ตายได้แล้ว
แล้วตากูจะปิดแล้ว
ฉันทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
กัดลิ้นตัวเองตายได้แล้วนะครับ ผ่านแล้วที
ดูเลย
ด่านเฮียนี่ยากมากเลย
ดูเขาทำดิครับ